นี่จะทำอะไรเนี่ย น้องจะทำอะไรเนี่ย
น้องทำไมจีบ
ทำไม้ทำใคร
ทำเดือทำไม้
ทำเสือที่ไหนครับ
ตรงนี้ตรงได้ไง
ทำอะไร อุ้ย นี่ทำอะไรเนี่ย หึ สอยอะไร
ใส่มะม่วง
มะม่วงไหน ไหนมะม่วง
เนี่ยดอกไม้
อุ้ย สอยมะม่วง มะม่วงที่ไหน
เนี่ย เนี่ยดอกไม้
สอยอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้เหรอ ไหน
เนี่ย เนี่ย
อุ้ย ดอกไม้มันไม่มีแล้ว ได้ยัง เอ้า เอ้า อุ้ย ไม้หักแล้วมั้ง เอา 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 โอ้ย ทิ้งแล้ว โอ้โห มันเป็นยังไง ดอกไม้เป็นไง ได้ไหม ไม่ได้เลย มาทำไงอะ จะทำอะไรอีกอะ ฮะ ทำอะไรนะ อ๋อ ขยันแท้ อ่ะ เป็นไรอะ
หนูนั่งบังแวว หนูกังกรมา
ฮะ เสือมาเปล่า
ไม่ใช่กังกรมา
นี่ทำอะไรอีกอะ
กังกรอะ
อ้าว มดกัดไหมเนี่ย
ไม่มดกัด
อ้าว อ้าว ทำอะไรเนี่ย ใครดื้อ โอ้ย ตาย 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 อ้าว รองเท้าใส่ไหมเนี่ย
ใส่
ทำอะไรอีก
ไม้บินยุง อ่ะ ไม่ยัง
ใส่รองเท้าด้วยนะครับ ตอนนี้ ใส่รองเท้า อ้าว รองเท้ามันไม่ใช่ของมันนี่ คนละข้างนี้
ไหน นี่นะ
ครับ อ้าว ไม้หักอีก โอ้ <laughs> ไม้หักแล้ว
มาแต่ดี
เออ ทำไงล่ะทีนี้ อ้าว หักอีกแล้ว เออ ตาย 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 โอเค บายบายเร็ว บายบายก่อน บายจุ๊บก่อน
บาย
โอเคครับ